สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่สวนแตงนะครับ เริ่มปลูกใหม่นะครับ แปลงเก่าแต่ปลูกใหม่นะครับ ก็เปิดน้ำใส่ตอนเช้านะครับ หดครับ แตงปลูกได้ 10 มื้อแล้วนะครับ ปลูกรุ่นใหม่แล้วนะครับ ทุกคนครับ รุ่นเก่าก็เก็บขายไปแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยน้ำก่อนนะครับ นี่ครับ สวนแตงปลูกได้ 10 มื้อนะครับ ต้นก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับทุกคนครับ ไปพ้อกันใหม่วิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ